มาฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วตอนนี้
สบายดีพี่น้อง
อยากกินข้าวแห้งๆ ได้ยำมา
สบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขคน
ได้ยำมาได้ซื้อยำเขาเจ้ามาพี่น้อง ถุงละ20 บาทว่าซั่น
ถุงละ20 บาทพี่น้องเป็นอะไรเนาะ
ถุงละ20 บาท
จ้าพี่น้อง จุดสำคัญอยากกินเห็ดแต่เห็ดเด้
เฮ็ดอิหยัง
เห็ดอันนี้
รีดมาลงอีกนะ
เห็ดนะพี่น้อง
ยำ
ยำถุงละ20 บาท หอมจังเลย กินสดอันนี้รสเนาะ ต้องปรุงรสเนาะ ชวนน้องหลีไปหาหน่อไม้บ่พี่น้อง เด็กๆเขาสิไปนำอยู่บ่เนาะอยากกินแกงหน่อไม้ซื้อแม่นางผักสะแงะมาคักแน่
ไปเขาไปอยู่แล้วเด็กๆ
เป็นตาแซ่บแห้ง จะหวานไว้ให้แม่ หวานไว้ให้แม่พวกยำนี่ทุกคนจะบ่มักอะไรหรอก เคยกิน
เด็กๆกินไหมยำ
กินยังไงไป กินยังไงเนาะ
นั่งไปล้างมือว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้องมาเด้อมาเด้อเบิร์ดทุกคนมีกล้วยแล้วก็มียำ ยำแซ่บๆนำกันค่ะ
เฮ็ดเองบ่เป็นเนาะแต่เฮ็ดได้ยำกันลองซื้อเพิ่นกินลองเบิ่ง
กล้วยผลไม้ซื้อมา
มาเด้อพี่น้อง
กินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีป่าลุง
นั่งผิดเลย
เอาเด้
นั่งขังเลยหลีนี่แหละ บ่มานั่งบ่
ตัวเป็นยังคือหนาวเหรอ
สบายดีปะลุงก่อน
เสียงเป็นอะไรเสียงนะเสียงขอเสียงหน่อยเสียง เร็วเสียง
สบายดีป่าลุง
วันนี้น้องเนยเสียงแปลกไป ไอ้ร้อยสิกินได้อยู่บ่ไอ้ร้อยชิมเบิ่งชิมเบิ่งได้ลูกชิ้นเรื่องบ่
ดู โอเค
กินได้อยู่ ชิมเบิ่งดูกินตัวไหนชิมเบิ่ง
แซ่บไหม
ไอ้ร้อยจิ้มอ่ะ หมูยอเอาโลดกินโลด
ยำ40 บาทเลยเนาะก็ได้หลายเติบอยู่ได้นี่
จับด้วย
คิดยัง
กลิ่นแดง เอาบอก อายุ นางบ่สบายเลย
ว่าอยู่นั่งบ่เห็นแม่ เดี๋ยวฮะ น้องหลี เอามาบอกคุ้มไปเอาอีแม่นะ
แม่นบ่ ไม่ได้ถ่ายคลิปจุเพิ่นหนึ่งวันพี่น้อง พี่หอมแม่น้ำอยู่บ่เนย
เฮ็ดยังคือแสบไปบอก มันน่ะแบบ มันดี
อึดๆดีเนาะ
เฮ็ดบ่แม่น
เอ๊ะ มัน กินเพื่อจะกินมะขวดเด้อ
ในบ้าน
กันข้าวไว้
ฮะ
เฮ็ดอันนี้ในบ้านทางนี้บ่
เดี๋ยวจะใส่แล้วปักสอง
กินยำกันฮะแซ่บๆ ลูกจิ้งคือกันลูก
เอา
เอาบ่ชิมมันหน่อยก่อนบ่ มันแซ่บกันกินอ่ะ
เออคือตอนนี้
ตอนนี้พูดเนาะ ไปกินหมูยอเด้แล้วกินอยู่ เดี๋ยวเอาของหอม
มักตอนใหญ่ๆเลยดิเด้อตอนน้อยบ่ครับ ตอนสะใจไปเลย
มะเขือเทศ มาพี่น้องลุย มันจะบ่อยากเผ็ดเป็นไรหรอกแซ่บอยู่ สำหรับลูกเล็ก แซ่บเลยเนาะ
คือที่บ้านที่เราคุ้นอย่างเงี้ยเหรอ พอสุกกินอยู่เหรอ แต่ว่าย่ำแบบสไตล์มันไม่ตีนไก่ที่
มะละกอ
ตีนไก่ที่เขาจะถอดกระดูก
แครอท แครอท แบบ บ่กินบ่
กินรสกินได้แต่แข็งแรง
แข็งแรง
คือบางหุ่งเลยอะก็แซ่บเลย
แซ่บบ่เอือบ่ ไอ้บางที มันกล้วยแล้วลิดจริง จิ้ม ครับ
เนี่ย
มือกล้วยมือกล้วย
เป็น
กินน้ำ กินน้ำไหมลูก
เป็นหยังเป็นหยัง
เพชรมาพริก เป็นต้นพริก
นี่ก็หมอพริกได้ปะ
ไปแล้วมันกินทอย
เป็นหยัง
หอมดีวัดเด้
จะดีจะรีบอก
คุ้มภาคคุณใครอ่ะ
โอ้เสียงทำเลยเขาเปลี่ยนไปป่ะ
นั่นก็ไหนก็
เสียงเลยแบบใหญ่ๆ ชื่อย่างกับมาแบ่งกันกินได้ละพี่น้อง
กินด้วยกัน
แบบนู้น แล้วน้ำกูใส่หยดกันยาวมา
เจอกันแน่เลย
เออนางเว้าเนี่ย เออเราเจ็บคออยู่ บ่เจ็บเนาะ
บ่เจ็บ
เป็นหวัดซื่อเนาะ
แล้วก็ว่าอยู่แล้วคอ
ใช้เบิ่งหัวเป็นอะไร
บ่ไข้ดอกยามนี้นะบ่แม่นไข้แต่ว่าเป็นหวัดแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนเลย
บ่ไข้
นั่นก็แม่มันไหวแล้วก็มันแบบนี้
จะให้กินยาอันซาร่า
หากกัน
เออ
ถ้าซื้อยาให้มันกินเหมือนเอาเงินไปซื้อยา
อืม
หาก
เมื่อนั้นไหนร้อยผู้
ถ้าลืมอยู่บ้านซื้อยา ตะกี้เห็นแหกกว่านี้หามันกินยา
อื
อื้อหือ
ม แม่บ่อยู่มือเดียว
อร่อย
บ่สบายเลย
หมดพอดีพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับ กินมะเขือเทศในลีด
ใช่
ผิวดี
ไม่เอาเกลืออ่ะ ห้ามบอกกล้ากิน กินในนี้
อืม งามเลย อืมครับเฮ้ยร้อยเอาบ่ตอนหนึ่ง พอละ เอามาผลไม้พวก อืม
อืม เอออยู่แน่
แม่ จักอีก
แล้วก็อันพวกอันนี้แม่ใช่ปะ
เอายาหนองมาเลยเลยในตู้เย็น อืม เบิ่ง
อะไรสิเบิ่งมันกันเก่าเงินก็แม่ เนี่ย
สิพาไปหาหน่อไม้ยังวะ แต่บอก แก้ปวดลดไข้บรรเทาอาการปวด กินให้ปลาลุงเบิ่งดูลูก
โอเคเช้า
เห็นน้องน้อยอยู่บ่
เล่นแต่เมียคนเดียวของผม
เฮ้ยแม่คนเดียว อืม
เห็นมือทางเห็นบอกกล้วยอยู่
เลย
เห็น ที่บอกกล้วย
เอากินให้ปลาลุงเบิ่งอยู่
มือปลาลุง
ใช่ปลาลุงบ่เห็นแล้วกินอยู่ข้างหลัง
พูดไปกินทางคุณ
มากินแข่งกันกับแม่
นั่นนั่นนั่นโอ้ยเหนื่อยเอ้ย
<laughs> อ่า เอาแกงเขียดมาอีกแล้ว
อะไรกินข้าวอะไรแบบ
แม่มากินข้าวน้ำพลอยอีกป่ะ
กิน
กิน อีกได้มากินน้ำพลอยป่ะ
กินกัน
มานั่งพี่มานั่งพี่
ถ้าเป็นอย่างกับอีก
มานั่งอีก
เออหอมขอเขาใหม่ขออะไรนะ
มามาอีกแล้ว
เข้าใหม่
มาพี่มาพี่
สปอร์ตหอม
มา
หอม
เอา
แกงเขียดหรือแกงกบ
ยังเขียด มีกบเป็นโต
ตะคุดอีกก็ ว่าให้ง่ายก็นะว่านี้แท้ไปกุดแล้วปักลายเติม โอ้ที่เทิง
เฮาไว้เฮิงสิลูกสาวว่ะ
ยกไปอันนี้ นี่ ถ้วยเดียวจบ
อืม หนึ่งแล้ว
อีพอ อีพอเราไปคุดกับเฮากับอีเนย
หอมเลยนะ
ว่าจะไปว่า
หอมเข่าพี่น้อง หอมอะไร หนึ่งเพื่อนนี่ได้ยินผักแปดได้กินผักแปดบาท
เป็นว่ากันยังหอม เฉยก็ได้
ลองเที่ยวอยู่จับวันนี้
คือเราลงที่
อืม เฮ็ดบดกออกเนาะ
อันนี้ก็หัวเห็ดบด
เด้ น้องในถ้วยนี่แหละ
เห็ดปัว นี่นะ
อืม
ครับ หอมมันจนปุ๊บ
เอาในเฮ็ดเวียกแล้วเขาจะไปเดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเขาจะไปเฮ็ดเวียกอยู่พูดกันเนาะ น้องน้ำเนี่ยสิไปหาหน่อไม้ไปหาหน่อไม้เด้อกับแม่
ได้
ตอนเที่ยงสิมากินน้ำ
เด็กน้อยพอมายังคิดเลยไปใส่ได้ใช่ป่ะ เมยู แล้วพอในตอนเที่ยงกังมา
สิบ่อยู่แล้วแม่สิบ่อยู่แล้ว
แม่มาอยู่น้ำหลักแค่ นางงงเว้ยนางงงนางซึม นางกำลังคิด คำนวณ ยิ่งหน่อย
เอาให้เหลือเจ้าของไว้แล้วมันจะออกไว้บ่จ๊ะ
เออให้เหลือแล้วสิเอาอะ
เข้าหาย
เราจะหนักมันกันนะ
แล้วว่าเททางใส่
ทานเบิร์ดค่อยมาปิ้งห้อยเลือกก้อยทานเบิร์ดเกลือเบิร์ดแต่ดีกว่า
ก็จะมันหาบ่พอนะ
นี่พอมึงเห็นเตาอยู่
บ่เห็น
เพิ่นบ่เห็นแม่เพิ่นว่า
กินแล้วยังกินยา
ก็หมายขอไปเอา
หักเป็นไข่เออไม่ไข่วะเป็นวัดธรรมดาแหละ นางคุณน้อยน้อย
น้อย
หมดพอดีพี่น้องแกงเขียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่น้องไอไลน์เด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมส่องบ่อดาวฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย